สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดนัดอำเภอปราสาทนั่นเองนะคะเขาจะมีตลาดนัดทุกวันที่5หรือว่าลงท้ายด้วย5เนาะ
ที่ ใช่
50 15 20 25 30เฮ้ย35เฮ้ย
ไม่ใช่
<laughs> หัวแล้ว
55 25
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มตรงไหนก่อนดีนะ
ตอนนี้เขาเริ่มเก็บแล้วเราไปข้างในนู้น
ของก็เริ่มเก็บร้านแล้ว ก็เรามีปกติแล้วเราในการที่เราจะออกตลาดอะเราก็มีปากกาให้ ลูกค้าด้วยเนาะเป็นสินน้ำใจอะไรอย่างนี้นะคะ
คนละโหล คนละโหล
คนละโหล
เลยก็เริ่มเก็บ
แล้วตังเอาตังตัวเองไปซื้อด้วยนะ ไม่ใช่บริษัทนะตังตัวเองนะสปอร์ตเกิน
สปอร์ตเกินสปอร์ตเกิน นี่
อ่ะโอเคขออนุญาตจ้าพี่คะหนูมาจากโตโยต้าจ้า
พี่สวัสดีครับ
ขออนุญาตแจกนำบัตรสนใจโตโยต้าเพิ่มอีกคันไหมคะ
ตลาดวายพอดี
ใช้อะไรอยู่คะ
โตโยต้าเลยเหรอ
โตโยต้าเนาะ turn ได้นะคะเผื่ออยากได้คันใหม่ <laughs> นี่เราแจกปากกาถ้ามีใครสนใจแนะนำให้โอได้นะค่าแนะนำ 5,000 บาท ใช่พี่สามารถสแกนเข้ากลุ่มนี้เลยเพื่อเป็นสมาชิกรับเป็น ใช่ค่ะ
แนะนำ5,000เลยเหรอ
ครับพี่
ใช่ค่ะ 5,000 เลยถ้าเป็นกระบะเนาะ
พิเศษพิเศษ ได้ได้ได้
ได้นี่พี่สนใจไหมหนูอยากแจกปากกาน่ะ อยากแจกปากกา
นิสสันคันแก่ง
เอาไป
เดี๋ยวผมเช็คก่อนออก
<laughs> พี่เอา
โตโยต้าลูกพี่
โตโยต้าพี่
เผื่อมีญาติพี่น้องไง
โตโยต้ารีโว
เผื่อมีญาติพี่น้องสนใจก็แนะนำให้ได้พี่ได้ค่าแนะนำตั้ง
ฟอร์จูเนอร์ดีกว่าฟอร์จูเนอร์ดีกว่า
5,000 เลยนะเผื่อแบบฟุก
ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์เลยเนาะ
ๆนี่หนูเอาวางไว้ตรงนี้เด้ออย่าทิ้งนะเดี๋ยวหนูจะเสียน้ำใจนี่หนูวางตรงนี้เด้อ
อะไรนะ ดอกตอนนี้ 1.99
ไม่ถ้าเราผ่อน1 ปีระยะสั้นนี่เราจะ
ผ่อน1 ปี
1.99
เสียดอกประมาณเท่าไหร่ปีหนึ่ง
ไม่กี่บาทหรอกหลักหมื่นปะ ดีไม่ดีไม่เกิน 40,000 แล้วดูอยู่ที่เราดาว
ตอนเดียวตอนนี้ตัวประหยัดสุดมันกี่หมื่น
อ๋อ 500,000 ตอนนี้มันจะขึ้นมา10,000นะ594มันจะขึ้น10,000เป็น 604,000
ขึ้นเกินหลักหกก็บอก
5 5 594ตอนนี้นะแต่เดือนหน้ามันจะขึ้น
500,000 ก็นั่นแหละ
นั่นแหละ
มันจะขึ้นเดือนหน้าเนี่ยพี่
ไม่แพง
จองไว้เลยพี่จองไว้เลย
ผมมีส่วนลดให้ด้วย
สูง580,000เท่าไหร่ไม่รู้ที่เขามา
เช้า
ไม่ถ้าพี่ออกกับผมผมลดให้ 50,000 ไง ก็เลยอยู่ 550,000
<laughs>
ถูกกว่าถูกกว่า
ตอนนี้เขาลังเลที่ว่าเขาชอบสองใจ
ชอบสองยี่ห้อ
อีซูอะไรอ่ะ
นี่แหละคาริโอนี่
ถ้าพี่เอางี้ถ้าพี่จะเอาไปขนหนักๆใช้แบบไม่ต้องถนอมอ่ะพี่เอาโตโยต้า แต่ถ้าเอาหล่อพี่เอาอีซู
ทนมา
ใช่เครื่องทน
อะไรนะ
เครื่องมันทนกว่าเยอะโตโยต้า
กว่า ใช่
นั่นแหละพี่เอา28เลย
ตัวใหม่มันต้องเปลี่ยนสายพานเราลิ้นไหม
ขอเบอร์ลูกค้า
ไม่ต้องเปลี่ยนพี่ขอน้องขอเบอร์
ไม่ต้องมาพี่อยู่ในเมืองนี่แหละ
บอก
ไปดูบ่อย
ไม่นั่นแหละผม
อยากดูแลพี่นะ
เซลล์มัน 30 คนพี่
เซลล์เยอะ
จะซื้ออยู่พี่ยังตัดสินใจไม่ได้จะซื้ออยู่
อ๋อ
พี่ใช้แต่รถกระบะ
ไปดูเลยเดี๋ยวผมลดให้ 50,000
ใช้รถกระบะ4-5 คันเนาะ
บอก
เฮ้ยจริงเหรอขอเบอร์เลย
อ่ะพี่เบอร์มา
เอ้า พี่มีโรงงานยาสูบเหรอ
ที่จริงเหรอที่ไหน
พี่ผลิตยาสูบเอารถพี่โซนิสันวิ่งไปหาพี่ที่บ้านพี่ก็ไม่เอาเลย
ใคร
ศูนย์รถนี่แหละพี่
อ๋อของนิสสัน
อ๋อเอาโตต้าดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่บอกพี่เอาโตโยต้าเหรอก็พี่บอกว่าพี่ชอบโตโยต้า
พี่ก็จะออกหลัง
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
เออ
พี่แนะนำมาก็ได้ผมพี่ค่าน้ำชาย5,000ไม่ต้องซื้อเองก็ได้
แต่สรุปพี่เขาไม่เอาลงด้วย
นี่ไงพี่
เอาอะไรเอาพี่เก็บไว้ด้วยพี่อย่าเอาทิ้งนะคะ
เฮ้ยยี่ห้ออะไรเอ้านี่เหรอนี่ของพี่เหรอ
นี่ นี่เบอร์โทร
ยังไม่อยากได้ตอนนี้ยังอยากได้ช่วงปีใหม่อะไรเงี้ย
ไม่
อ๋อไม่เป็นไร
รู้จักกันไว้รู้จักกันไว้
เพราะพี่จะวิ่ง
พอต้องดูแบบปีใหม่เผื่อมันจะลดมีอะไร
อีกไม่กี่เดือนก็ถึงปีใหม่แล้วนี่
อันนี้ ลด50,000ประกันที่หนึ่งอีก20,000ของแถมอีกประมาณ20,000รวมก็90,000แล้ว คุ้มจน
ไอ้สาขาเดียวกันในเมืองเหรอคะ
ใช่ค่ะสาขาเดียวกันกับในเมืองเลย
ใช่ครับ โตโยต้าสุรินทร์นี่แหละ
ถ้าพูดถึงตัดเราไม่เอาของแถมไม่เอาอะไรเลยร
อ๋อ
ถเยอะๆเลยเงี้ยรถ
ได้ได้
ก็ถ้าซื้อเงินสดผมลดได้เท่าไหร่วะเดี๋ยว50,000 65,000พี่ไม่เอาประกันด้วยเหรอ
ไม่เอาอะไรเลยเอาแต่รถเลย
พี่ต้องซื้อสดแล้วแหละ
จะเอาแต่รถอย่างเดียว
ถ้าซื้อสดอะเอาแต่รถเลย
ซื้อสดดูดิ
ไม่เอาของแถมไม่เอาอะไรทุกอย่าง
ไม่เอาของแถมอ่ะ
ไม่อยากได้ของแถมอ่ะ
ได้ได้
จะซื้อให้แกช่วงปีใหม่นู้น
ได้รอปีใหม่ก็ได้แต่มันจะขึ้น10,000นะเดือนหน้า
มาจิ้น
อาชีว่าจะลดได้ปีใหม่
แม้ราคารถปรับขึ้นแต่ผมมาลดอยู่
50,000
ก็แถมตุ๊กตาหน้ารถไม่เอานี่
นี่ มาจิ้น50,000มาจิ้น
ไม่ซื้อเงินสดอะ
ก็นั่นแหละ50,000
50,000 50,000บวก 15,000
65,000
65,000
แล้วก็มีไอ หอการค้าไทย15,000เฮ้ยโลจิสติก
ไม่สุดแล้ว
เออ
65,000
65,000
สดลด65,000
เหลือประมาณ
ก็ ถ้า600,000ก็เหลือ
เดี๋ยวนะ600,000เท่าไหร่
พี่เอา 2.8 เนาะ
เอาเลยเอา 2.4
609,000 เอา 2.4 ป่ะ
609,000
เงินที่ราคา594ก่อนนะเบื้องต้นลด 65,000
594
นี่พี่
ลบ 65,000
ผมออก 3-4 คัน